ไป
พร้อมยัง
เอาไป
ยังไงอะ
เอาละเจ้าแม่
อะไรเดี๋ยวเขาก็
เจ้าแม่แมวเหมียวจะให้โชค
วางไว้
ไปเอาสูตรบริษัทออกก่อน <laughs>
อ้าว
เดี๋ยวเผื่อมันไปดังใน YouTube
ไม่เอาเอาอันนี้สิ
อันไหน
เอาเบอร์หนึ่ง
หนึ่งอ่า
อาคาบแล้วอ่ามาดูกันครับ
อันเดียวเองเหรอ
อ่าต้องสองเบอร์ดิซื้อหวยต้องสองเบอร์ใช่ไหมเอาอีกตัวหนึ่งไว้อ่ะ
อ๋อ
อันนี้
ไม่เอา อันไหน
คาบให้คาบคาบคาบเหมือนเดิมเอาได้ได้ละนั่นละอันเมื่อกี้เอาละ
อันนี้อันแรก
อันไหนก่อนเอามาดู
อันนี้อันแรก
ตันตะดาน
ห้า อีกมีเผื่อมีสามตัวเผื่อมีสามตัวห้า
อันอันนี้ให้วิ่งใช่ไหมลูก อ่า
ตัวที่สองสาม
อ่ามาดูตัว
เฮ้ยไม่มีโอกาสซ้ำกันได้เราต้องม้วนกลับให้มันเลือกใหม่
ห้าสาม แล้วก็
เออเนอะ
เดี๋ยวป๊อปมันน้อย
สี่
เฮ้ยมันเรียงไปป่ะเนี่ยไม่มันบอกให้วิ่งสี่นี่เมื่อกี้
เรียงกันเลย วิ่งวิ่งนี่คือ
ก็มันเมื่อกี้มันข้ามแล้วมันวิ่งมาเนี่ยมันบอกให้วิ่งนี่นี่
คิดเอาเอง
เอาออกมานี่ดังเลยนะ
เผื่อถูกเว้ย
เนี่ยบอกให้วิ่งสี่นี่เลขท้ายแค่สองตัว
มันมันต้องเลือกเสร็จแล้วใส่กลับไปเดี๋ยวป๊อปมันน้อยลงเราต้องม้วนกลับไปให้มันเลือกมีโอกาสซ้ำได้
อืมจริงๆมันต้องแบบนั้นไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ล่ะ
ของดีมีของดีมี
มันมีโอกาสซ้ำ
รู้แต่ว่า
ครั้งเดียว
ได้
ถูกถูกหนูจะได้อยู่บ้านที่มีน้ำพุและมีลานจอดรถ
อย่างนี้แสดงว่าการทดลองยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์